เพื่อนๆวันนี้นะก็จะย่างไก่กินเนาะ ก็นะก็จะปรุง แบบว่าใส่แบบหมักนะ ใส่เป็นอะไรนะเนี่ย เป็นซอสเห็ดหรือเปล่าใส่ลงไป นะแล้วใส่อันนี้แหละมันหอมอร่อยดี ใส่พอประมาณเนาะ แล้วก็จะใส่รสดีให้มันหอมนิดหน่อย นี่ ใส่มันหอม แล้วก็จะมีพริกไทยนะนางใส่พริกไทยด้วย มันจะหอมพริกไทย แล้วก็ขยำ นะก็จะคลุกให้เข้ากันอ่ะนะก็จะเอา ไก่เข้าไปย่างเนาะ นี่ ใส่เข้าไปนิดต้องระวังด้วยเดี๋ยวมันจะลวก ระวังเหล็กมันร้อน ใส่เข้าไป นะก็ใส่พลาสติกอะไรนะอลูมิเนียมอะไรกระดาษอลูมิเนียมด้วยเพราะว่า มันจะหล่นใส่ ข้างล่างไงกลัวมันเปื้อน นะ มันขัดยาก เดี๋ยวเนาะก็ เดี๋ยวรอตามมันสุก นาจะย่างให้มันดำๆกรอบๆปีกไก่ย่างนาเนาะเสร็จแล้วมันสุกแล้วนะมันจะกรอบนอกแล้วนุ่มในนะนาย่างแบบพอดีๆเนาะ แล้วก็ตกแต่งจานนิดหน่อยค่ะก็มีอะไรแค่นี้แหละวันนี้ เมนูง่ายๆ